สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องของ Immigration Reform กันต่อจากเทปที่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันกับใครที่ถามว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ก็มีลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกันอยู่ในความเห็นที่ หนึ่ง ค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ที่ Biden Administration ได้มีการส่ง proposal เรื่องของการปฏิรูปเกี่ยวกับกฎหมาย Immigration และประธานาธิบดีได้เซ็น Executive Order ไปหลายฉบับนะคะ อเมริกันโลกออนไลน์ก็เดือดแบบปุดๆกันเลยทีเดียว มีความเกรี้ยวกราดเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะ แม้กระทั่งสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมาของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังออกมาพูดเลยค่ะว่าไอ้เรื่องปัญหา Immigration นั้นมันมีมาตั้งนานหลายสิบปีแล้ว ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นเพียงคนที่ทำให้เห็นปัญหาชัดขึ้นเท่านั้น แต่นโยบายใหม่นั้นมันฟังดูแฟนซีมากเกินไปนะคะ จะยิ่งทำให้คนอเมริกันนั้นโกรธคน immigrant มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ รวมไปถึงวันนี้เราจะพูดถึงนโยบายการยกเลิกมุสลิมแบนด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นนะคะ เมื่อวานนี้เราได้ดูคำสัมภาษณ์ของนายบ๊อบเมอร์นันเดสนะคะ ซึ่งเป็นสวเดโมแครตจากนิวเจอร์ซีย์นะคะ เขาก็บอกว่าเขาเป็นโต้โผใหญ่เลยทีเดียวในการนำเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย immigration เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันถูกเตะตกลงไปนะคะ เพราะว่ามีคนโหวตไม่เห็นด้วย แต่เขาบอกว่า เจ็ด ปีผ่านไปเขาก็มีความคิดว่าคราวนี้น่าจะได้แล้วมีความหวังเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่เห็นด้วยนั้นบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็บางคนไม่ได้รับคัดเลือกกลับมานะคะ ในปีนี้ก็มีสวหน้าใหม่ มีสสหน้าใหม่ตั้งหลายคนนะคะ ซึ่งเขาก็มีความหวังว่ามันก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรายละเอียดของโปรแกรมนี้นะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโปรแกรม Lawful Prospective Immigrant ค่ะ ก็หมายความว่าคนที่สามารถที่จะสมัครเข้าไปเป็น Lawful Prospective Immigrant ได้นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า แอล พี ไอ นั้นน่ะ คุณจะต้องผ่านการเช็คประวัติของ Immigration เกี่ยวกับเรื่องของประวัติอาชญากรรมมาก่อนนะคะ แล้วคุณก็มีการเสียภาษี เมื่อคุณผ่านทั้งสองอย่างนี้คุณถึงจะสามารถที่จะสมัครเข้ามาอยู่ในโปรแกรมที่เป็น Lawful Prospective Immigrant ได้นะคะ โดยสวัสดิการที่คุณจะได้ก็คือคุณจะสามารถได้รับ Work Permit นะคะ ก็คือใบอนุญาตทำงาน คุณสามารถที่จะท่องเที่ยวนะคะ กลับบ้านได้ คุณสามารถที่จะ join military ได้ก็คือเข้าไปสมัครเป็นทหารในกองทัพได้นะคะ คุณจะได้รับ protection เกี่ยวกับการเนรเทศ หมายความว่าคุณจะต้องอยู่ คุณสามารถที่จะอยู่โดยที่คุณไม่ต้องกลัวด้านการถูกเนรเทศ แล้วภรรยากับลูกของคุณก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาเรียก temporary legal status ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยคนอเมริกันก็โกรธเหมือนกันนะคะ เพราะเขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าให้ภรรยากับลูกได้รับสิทธิ์นี้ด้วยก็มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ สิบเอ็ด ล้านคนแล้วสิ มันก็มากกว่านั้นแล้วสิ เพราะมันต้องรวมภรรยากับลูกด้วย คำว่าให้ภรรยากับลูกได้รับสิทธิ์ด้วยก็หมายความว่าสมมติว่าคุณเป็นโรบินฮูดที่หนีมาอยู่ในอเมริกา แล้วคุณทิ้งลูกกับภรรยาเอาไว้เบื้องหลังที่ประเทศของคุณ เมื่อคุณได้รับสิทธิ์ที่เรียกว่า lawful prospective immigrant ภรรยากับลูกคุณสามารถที่จะได้ด้วยพ่วงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วหลังจาก ห้า ปีนะคะเขาก็จะกลับมาเช็คประวัติอาชญากรรมของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูว่าการเสียภาษีของคุณนั้นต่อเนื่องกันไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณกู๊ดนะคะคุณก็สามารถที่จะสมัครเป็นใบเขียวได้ ซึ่งภรรยากับลูกของคุณสามารถที่จะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นอีก สาม ปี หลังจากที่คุณถือใบเขียวไปแล้ว สาม ปีก็สามารถที่จะสมัครเป็น Citizen ได้ค่ะ อันนี้ก็ทำให้คนอเมริกันโกรธมากเหมือนกันนะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ทาง Biden Administration นะคะเขาก็จะเข้ามาประชุมกันในเรื่องของ Public Charge ค่ะ Public Charge ก็คือเรื่องของการให้สวัสดิการ การให้ใช้สวัสดิการของรัฐนะคะในกลุ่ม โรบินฮู้ด เขาก็จะมา discuss กันว่าควรจะให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าในช่วง Trump Administration Trump บอกว่าไม่ให้ ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นใบเขียว หรือเป็น Citizen คุณห้ามใช้สวัสดิการของรัฐนะคะ แต่ว่าทาง Biden Administration เขาก็จะมาหารือกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เพราะเขาบอกว่าควรจะให้หรือเปล่า เพราะว่าทาง immigrant เหล่านี้เนี่ยทางโรบินฮู้ดเหล่านี้เนี่ยเขาเต็มใจที่จะเสียภาษีแล้ว ดังนั้นเขาก็ควรที่จะได้เข้าระบบแล้วก็มาใช้สวัสดิการของรัฐด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีอะไรที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แต่บอกกับท่านผู้ชมก่อนนะว่านี่มันเป็นเพียงแค่ proposal เท่านั้นเองนะคะ มันยังไม่ได้ผ่านออกมาเป็นกฎหมาย ยังไม่เคยมีใครเห็นกฎหมายฉบับนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการเสียภาษีนะคะ โอ้โห มีคนส่งข้อความมาให้เราหลายเยอะมาก บอกพี่หนูอยากไปเสียภาษี หนูอยากไปเสียภาษีนะคะ คือเราจะบ่นนิดนึงนะว่าตั้งแต่เราทำเทปมาเราพูดครั้งแรกวันที่ สิบเก้า เมษายนปี สองพันสิบเก้า ให้โรบินฮู้ดไปเสียภาษีเราพูดมา สอง ปีแล้ว หลายคนก็เพิกเฉยนะ พอเขาจะให้ใบเขียวคราวนี้เราวิ่งกันจะไปเสียภาษีนะคะคำถามของเราก็คือแล้วถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใจเขาไม่ให้แล้วเขาไม่ให้ใบเขียวแล้ว คุณยังจะไปเสียภาษีอยู่หรือเปล่า อันนี้ถามจริงนะอ่าทีนี้มาถึงเรื่องของการเสียภาษี คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการเสียภาษีนะคะ เพราะเขาจะเปิดช่องให้โรบินฮู้ดได้มีโอกาสไปเสียภาษีย้อนหลังสำหรับใครที่ใช้ Social Security เสียภาษีมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณก็สามารถจะเสียภาษีได้เป็นปกติเหมือนที่คุณเคยทำนะคะ ซึ่งทาง ไอ อาร์ เอส เขาก็มาประกาศว่าปีนี้ ฤดูกาลการเสียภาษีเริ่มต้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คุณก็เริ่มไปเสียภาษีได้เลย ส่วนใครที่มี ไอ ที เอ็น number อยู่แล้วก็สามารถที่จะไปเสียภาษีได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่ยังไม่มียังไม่เคยเสีย คุณก็ไม่ต้องร้อนใจไม่ต้องเร่งรีบนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาผ่านกฎหมายมาเขาจะบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณจะต้องเสียภาษีย้อนหลังอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะรอตรงนั้นได้ เพราะว่า ยังไงยังไงเขาก็ต้องการเงินภาษีของคุณอยู่แล้วล่ะ มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะไม่อยากได้ ดังนั้นคุณไม่ต้องรีบนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย พอเขาเปิดช่องให้คุณไปเสียภาษีเนี่ย คุณจะได้รับ Social Security Number ของคุณด้วยนะคะ ซึ่งเป็น number ตัวจริง ซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปเสียภาษีได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ขอให้คุณใจเย็นๆ ต่อมา ที่บอกว่าคนอเมริกันและมีคนหลายคนไม่พอใจหลายกลุ่มก็คือว่าคนอเมริกันเขาก็ถามว่าแล้วฉันได้อะไรจากสิ่งนี้นะ เพราะบางคนบอกฉันก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องอะไรที่มันเป็น immigrant เลย ฉันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้เลย ฉันก็ทำมาหากินของฉัน ฉันได้อะไรกับสิ่งนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีการเพิ่มภาษีคนรวยด้วยนะคะ เพิ่มภาษี corporation tax ด้วย แล้วก็ครอบครัวใดที่มีรายได้รวมกันมากกว่า หนึ่งแสนเหรียญต้องเสียภาษีเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จะมีการเสีย financial transaction tax ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์สำหรับหุ้นนะคะ แล้วก็ financial transaction tax ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับพันธบัตรนะคะ เรียกว่ามีการเพิ่มภาษีมากยิ่งขึ้น คนอเมริกันก็ถามว่าแล้วตูเกี่ยวอะไรด้วย ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย แต่โดนไปด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือเดือดปุดๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า Biden puts American on the back burner นะ หลายคนบอกว่าน้อยใจเหลือเกินกับ policy นี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็น American first อีกต่อไป แต่เป็น immigrant first ที่บอกว่า put American in a back burner ก็จะให้คุณดูเนี่ยเป็นภาพเตานะคะ เตาไฟมันจะมี front burner กับมันจะมี back burner นะคะ front burner ก็เอาไว้สำหรับเวลาที่คุณต้องการจะทำกับข้าวแบบรวดเร็ว หรือคุณทำกับข้าวเป็น priority แบบให้เสร็จเร็วๆ ไม่ว่าจะเป็นการผัดการทอดส่วนใหญ่คุณก็จะใช้ front burner ใช่ไหมคะ เตาหน้า แต่อันไหนที่คุณจะใช้เวลานานๆ เช่นคุณจะต้องเคี่ยว ต้องต้ม ต้องอะไรอ่ะทำเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นเนี่ยคุณจะเอาไว้ที่ back burner ค่ะ ก็คือเอาไว้เตาหลัง คนอเมริกันก็เลยมีความน้อยใจบอกว่าฉันเนี่ยเหมือนอยู่ตรงนี้เลยอยู่ที่เตาหลังนะคะ เพราะว่าไบเดนนี่อ่า Executive Order หลายฉบับนี่เกี่ยวข้องกับ Immigration ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับอเมริกันสักเท่าไหร่ ทำไมต้องรีบทำ on day one เลย มันแบบมันแบบ busy มันแบบเร่งรีบขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะ รวมถึง มีคนถามว่าตอนนี้เราตกงานเป็นจำนวนมหาศาล มีคนอเมริกันตกงานเป็นจำนวนมาก ทำไมเราต้องการ workers เพิ่มมากขึ้น ทำไมเราต้องการ immigration ที่มาจากข้างนอกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็การให้ massive จำนวนมากขนาดนี้มันจะเป็นการเปิดช่องให้มีการโกงเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า เพราะอะไรก็ตามที่ให้แบบรวดเร็ว ให้แบบจำนวนมากเหมือนเวลาที่เราทำ stimulus check เนี่ย เวลาจ่ายออกไปก็มี massive มีการฉ้อโกง ไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกงคนเยียวยาคนตกงานนะ ฉ้อโกงเงิน พี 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 ก็เยอะมากเลย ครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดช่องให้มีการฉ้อโกงการทำใบเขียวด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็ถามว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรือในการจะให้ทีเดียว สิบเอ็ด ล้านคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ ยู เอส ซี ไอ เอส ทุกวันนี้เขากินเงินจากค่าแบบฟอร์มใบสมัครของคุณนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ทาง Biden administration ก็ไม่ให้ขึ้นค่าธรรมเนียม พอไม่ให้ขึ้นค่าธรรมเนียมแล้วเขาจะเอาเงินไปที่ไหนไปจ้างพนักงานมาเพิ่ม ในการทำให้พร้อมๆกัน สิบเอ็ด ล้านคน เขาก็เลยบอกว่ามันดูไม่ real เท่าไหร่ มันดูไม่ reality เท่าไหร่ มันดูเป็นไปไม่ได้ มันดูแฟนซีไปนิดนึงนะคะ ต่อมาก็มีการถามว่าแล้วการเสียภาษีย้อนหลังของโรบินฮูดเนี่ย ทาง Biden administration จะให้เสียภาษีย้อนหลังกี่ปี สมมติเขาโดดมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ถ้าจะให้เขาไปเสียภาษีย้อนหลังแค่ปี สอง ปีเนี่ยมันแฟร์หรือเปล่านะคะ ในการที่จะให้เขามีส่วนร่วมในการใช้สวัสดิการของรัฐ เพราะว่าหลายคนเนี่ยใช้สวัสดิการของรัฐมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการคลอดลูกฟรี การขอ food stamp ฟรีนะคะ การใช้ให้ลูกเข้าโรงเรียนฟรีนะ การเจ็บป่วยรักษาพยาบาลหลายคนก็ให้ฟรีนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยถามว่าแล้วถ้าแบบนี้จะมีการเรียกเก็บย้อนหลังเงินกับคนพวกนี้หรือเปล่าที่เขาใช้สวัสดิการของรัฐไปแล้ว แต่ไม่เคยเสียภาษีเลย ดังนั้นการที่จะให้เขามาเสียภาษีเพียงเล็กน้อย แล้วก็แลกกับไอ้ที่เขาเคยใช้ไปแล้วที่มากกว่าเนี่ยมันคุ้มกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มีการแบบเขาเรียกว่าดีเบตกันในโลกออนไลน์นะคะ รวมถึงก็มีหลายคนนะที่มีความน้อยอกน้อยใจนะ เพราะบอกว่าหลายคนก็พยายามที่จะรักษา status หรือว่าสถานะของตัวเองให้ถูกต้องตามกฎหมายตามวีซ่าต่างๆนะคะ เพราะเราเคยอธิบายไปแล้วว่าอเมริกานะมีวีซ่าหลายชนิด หลายคนก็บอกว่าฉันเป็นนักเรียนนะ hold status เอาไว้ตั้งหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย ไม่เห็นจะได้อะไรกับสิ่งนี้ พยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ บางคนก็เป็นลูกจ้าง ซึ่งไม่ได้ได้ใบเขียวนะคะ แต่ได้ใบอนุญาตทำงานอะไรเงี้ยตาม วีซ่าต่างๆ แต่ไม่ได้รับสิทธิ์นี้ในขณะที่คนหลายคนนั้นโดดวีซ่ากลับได้ก่อนเงี้ยนะคะ บางคนก็มีความน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ทีนี้เราขอ switch gear นิดนึงมาพูดถึงเรื่องของการยกเลิกมุสลิม ban นะคะ หลายคนคิดว่าทรัมป์เนี่ย racist ไม่ชอบมุสลิมหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไอ้คำว่ามุสลิม ban เนี่ยมันมาจาก ประเทศหลาย ๆ ประเทศที่ทรัมป์เขาแบนเนี่ย majority ของหลาย ๆ ประเทศเป็นมุสลิม เขาก็เลยเรียกว่ามุสลิม ban แต่มันมีหลาย ๆ ประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมก็โดนด้วย เช่น North Korea หรือว่าเวเนซุเอลา แล้วประเทศมุสลิมหลาย ๆ ประเทศก็ไม่ได้โดนแบน เช่นอินโดนีเซียนะคะ ทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เนี่ย Biden administration เขาก็ยกเลิก เจ็ด ประเทศนะคะ เจ็ด ประเทศก็ได้แก่ เวเนซุเอลา นะคะ อะไรอะลิเบีย ซีเรีย อิหร่าน เยเมน โซมาเลีย แล้วก็ North Korea นะคะ ซึ่งคนอเมริกันหลายคนก็ให้ความกังวลกับจุดนี้ เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยยังมี terrorist หรือว่ากลุ่มผู้ก่อการร้าย เขายัง active อยู่เลยนะคะ ดังนั้นก็คือเรามีเจ้าหน้าที่ เรามีคนเพียงพอ เรามีเทคโนโลยี เรามีอุปกรณ์เพียงพอหรือเปล่าในการที่จะป้องกันคนเหล่านี้ด้วยนะคะ เพราะว่า คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้เข้ามาในส่วนของสนามบินแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่อาจจะเข้ามาในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยสงครามนะคะผู้ขออพยพอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาในรูปแบบของวีซ่านักเรียนในอนาคต หรือวีซ่าท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยเขาเอ่อเราเนี่ยคนของเราพร้อมหรือเปล่าในการที่จะป้องกันประเทศนะคะซึ่ง ทาง Biden administration เขาก็ให้ความเห็นว่าการที่เขายกเลิกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นการที่ให้โอกาสครอบครัวที่เขาพลัดพรากจากกันในช่วงที่ทรัมป์แบนมาหลายปีเนี่ยได้กลับมาเจอกัน เพราะว่าครอบครัวหลายครอบครัวไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ รวมถึงให้โอกาสผู้ลี้ภัยที่ต้องการลี้ภัยหนีสงคราม จากกลุ่มประเทศเหล่านี้ได้มีโอกาสเข้ามาขอลี้ภัยในอเมริกาด้วยนี่คือสิ่งที่เขามอง แต่คนอเมริกันมองต่าง เพราะว่าเขามองว่าเฮ้ยระหว่างการช่วยเหลือเขาแบบนั้น กับการเอาเรื่องความปลอดภัยของประเทศอันไหนมันต้องมาก่อนกัน เพราะว่ากลุ่ม Active ของ Terrorist มันยังมีอยู่ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่า Terrorist ในโลกนี้มันมีใครบ้างนะคะ ดูเข้าไปที่ความเห็นที่ หนึ่ง เราจะแปะลิงก์ของ ซี ไอ เอ ให้คุณดูนะคะ ซี ไอ เอ เขาจะมีหัวข้อเรื่อง ซี ไอ เอ Watch List นะคะ ที่เขาเป็นกลุ่มที่ Terrorist เนี่ยยัง Active อยู่นะคะ ซึ่งมันก็มีรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นประวัติของกลุ่มนะคะ ชื่อของกลุ่ม Operation Area Goal ของเขา แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธด้วยถ้าเกิดคุณอยากที่จะเรียนรู้ แม้แต่ในประเทศไทยเรายังมีเลยที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราเรียกว่า Southern Thailand Insurgency ชื่อของเขาคือ The Barisan Revolusi Nasional Melayu and Patani ใช่ไหมคะ ขบวนการ แบ่งแยกดินแดนมาลายูปัตตานีปฏิวัติแห่งชาติ อะไรประมาณนี้ที่เรียกว่า บี อาร์ เอ็น ภาษาอังกฤษ แต่ว่ากลุ่มนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ใน list ของ ซี ไอ เอ คนก็เลยมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่อยู่ใน list ของ ซี ไอ เอ มันเป็นเพียงแค่กลุ่มใหญ่ๆเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น มีถ้าเกิดพูดถึงเยเมนอย่างเงี้ยเยเมนก็เป็นกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นที่จะได้สามารถเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังมี ไอซิส เยเมนที่มัน active อยู่ มีกลุ่มอิสบาเลาะที่มัน active อยู่ มีกลุ่ม Al-Qaeda in Arabian Peninsula ที่มันยัง active อยู่ หรืออย่างที่โซมาเลียอย่างเงี้ย โซมาเลียก็ได้รับการยกเว้นตอนนี้ก็มียังมีกลุ่มอัลชาบับ มีอัลอิติฮัด อัลอิสลามิยาที่มันยัง active อยู่นะคะแล้วก็ยังมีในของอิหร่าน ยังมีของลิเบีย ยังมีอีกหลาย ๆ ประเทศที่มันยัง active อยู่ ดังนั้นคือมันจะมีบางอย่างบางบางกลุ่มที่มันยัง active อยู่ที่เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้บางอันยังไม่ได้อยู่ใน list ของ ซี ไอ เอ ด้วยซ้ำแต่มันมีอยู่เนี่ยตรงนี้เราจะสามารถที่จะปกป้องประเทศของเราได้อย่างไร เพราะว่าโอเค หลายคนอาจจะบอกว่าทุกคนได้ใบเขียวทุกคนเป็น citizen ถูกต้องตามกฎหมายหมด แต่การที่เราอยู่โดยที่เราต้องอยู่ด้วยความระแวดระวังว่าเฮ้ยวันนี้มันจะบึ้มตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเอามาชั่งน้ำหนักว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน นี่คือสิ่งที่คนอเมริกันเขาดีเบตกันในโลกออนไลน์ในปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือว่าเทปหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังเพิ่มเติมใน policy หรือว่านโยบายอื่นๆอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ